ไปวันนี้ส่งงานวีโก้รถคอกโบคู่ นี่ โบคู่รถ สามารถใช้งานได้จริงนะ อันนี้เป็นชุดพรีเมียมหน่อย มีคอยดีนะ คอยดี นี่ฟันเยอะจัด ขยัน นี่ฟันทีเลย ฟันทีเลยเน้นรอยเลย อันนี้โบคู่เนี่ยฮะ พี่ขอหมวกหน่อย ดูนะ เปิดเป็นแนวทางครับ เนี่ยอันนี้วันนี้ส่งคันนี้ก่อน นี่นะครับอินเตอร์ก็เป็นหลอดกลม V mount หน้าฟันเยอะหน่อย นะครับ รถใช้งานจริง อันนี้ บูได้ประมาณ250ตัดไป200เลย50พอ ได้เดินมาเรียบร้อยนะ สวยสะอาดตา เก็บ จะสวยไม่สวยหรือไม่สวยนี่อยู่ที่วงเงินในการทำนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ร้าน ONE Inter นะครับ สเต็ปโบคู่งานพรีเมียม